สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Go Daily นะ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปอ่านข่าวก็เป็นแอปอ่านข่าวอีกแอปหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังจ่ายปกติดีอยู่นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยวิธีการรับคะแนนนะครับ ก็จะเป็นเช็คอินประจำวันนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะ อันนี้มันครบ 30 วันแล้วมันก็อาจจะตัดเริ่ม 1 วันใหม่นะครับ ในส่วนของการรับคะแนนนะครับ มันก็จะมีดูวิดีโอครบ 3 ครั้ง สุ่มรับคะแนนตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็คือ1 ล้านคะแนนเท่ากับ10 บาทนะครับ หรือว่า100,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะก็ประมาณนี้ ผมก็สะสมคะแนนไปเรื่อยนะครับ อันนี้ยังวันนี้ยังทำไม่ครบนะ ก็เพิ่งอ่านข่าวไปแล้วก็รับคะแนนไปนะครับ มันจะมีคะแนนในส่วนของการแชร์นะครับอันนี้ก็ รอทำให้เพื่อนดูก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการดูโฆษณาครบ 3 ครั้งนะครับ ในส่วนของการอ่านข่าวเนี่ย ข่าวแรกมันจะเร็วนะครับ แต่ว่าข่าวที่2 3 4 5เนี่ยมันจะเริ่มช้าเดี๋ยวผมอ่านให้เพื่อนดูนะครับ กดไปข่าวที่1ก็จะเร็วหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ 2 ข่าวแล้วนะครับ รออ่านข่าวที่ 3 นะ แต่ว่าเวลาเรากดรับเนี่ยมันจะมีโฆษณาเด้งทุกรอบนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้าง ขึ้นมาบ่อยนะ ก็กดไปนะครับ คือหลักๆเนี่ยผมได้วันละ100,000 คะแนนก็จะได้วันละประมาณ 1 บาทนะ ผมเล่นคล้ายๆกับแอปแคชชินเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็อ่านข่าวไปรอบที่ 3 เนี่ยมันจะเริ่มช้าแล้ว พอไปถึงรอบที่ 4 5 6 แบบ แทบจะคลานนะครับ บางทีข่าวที่ 10 เนี่ย รอเป็น 5 นาทีก็มี ก็ประมาณนี้ ถ้าดูวิดีโอก็จะรับคะแนนเพิ่มนะครับ 547ทีนี้มันครบ 10 ครั้งเนี่ยมันจะสุ่มคะแนนนะครับ ก็คือ 5,000 ถึง 5,500 นะครับ ก็กดไปปุ๊บ มันจะมีโฆษณาเด้งนะ ถ้ากดรับนะครับก็รอดูเนี่ย เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน ทั้งเสียงมอเตอร์ไซค์ทั้งโฆษณา มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมา กดข้ามได้อยู่นะ แต่ว่าก็ยังนานอยู่ดีนะครับ กดไปปุ๊บ ก็เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการถอนนะครับก็มาคลิกให้ดู รู้สึกว่ามันถอนครั้งแรกเนี่ยมันจะ สมัครใหม่เนี่ยจะถอนได้อยู่นะ มี 1 บาท 10 บาท 50 บาท 100 นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ยังดีหน่อยที่ ถอน 200 บาทซ้ำได้นะครับ มาดูในส่วนของประวัติการถอนนะ ประวัติการถอนอันนี้ผมเล่นมาทั้งหมด1 ปีแล้วนะ ก็ได้7 เดือนนะครับ ตั้งแต่ผมถอนครั้งแรก 29 ธันวาปี 64 นะ ก็ประมาณนี้ถอนไป 10 บาท แล้วก็มีอัปเดตใหม่นะครับก็สมัครใหม่เนี่ยสามารถถอน 1 บาทได้นะครับแล้วก็ถอน 100อันนี้ผมลองเติมเงินมือถือแล้วมันผิดพลาดนะ มันไม่เติมให้ แต่ว่าถอนเข้า True Wallet 50 บาทก็ยังได้ปกติดีนะครับ แล้วก็ถอน 200 บาทนะครับ ในส่วนของตัวนี้200 บาทดูระยะเวลานะครับ คือแต่ละรอบเนี่ยผมเดือนกว่า 2 เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการถอนนะ อันนี้ตั้งแต่วันที่ 11 มกรานะครับ แล้วก็มาถอนอีกรอบหนึ่ง200 บาท ก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็เว้นมาอีก ประมาณ 3 อาทิตย์ อันนี้น่าจะเพื่อนๆสมัครต่อผมเยอะ ผมก็เลยได้ถอนเร็วนะครับ ได้คะแนนจากเพื่อนๆนะ ก็ถอนอีก 200 นะครับ แล้วก็มาอีกเดือนนึงนะ ก็มาถอนไป อีก 200 บาทนะครับ ถอนล่าสุดก็คือ วันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ ถอนไป 200 ตอนนี้เนี่ยก็ระยะเวลาที่ผมถอนไปล่าสุดนะครับ ก็คือ 2 เดือนกับ 2 เดือนครึ่งนะ แต่ว่าของผมก็ยังเพิ่งสะสมยังไม่ถึงนะครับ รอบนี้ก็จะนานหน่อย ผมก็เล่นไปเรื่องผมนะครับ ลิ้นพันกันละ ก็รับคะแนนไปแบบนี้นะครับ หลักๆที่ผมได้เร็วก็คือจากการเชิญเพื่อนนะ แต่ถ้า รอบนี้เนี่ยก็ เพื่อนๆไม่ได้สมัครผมมาหาผมเยอะก็จะค่อนข้างช้านะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณเกือบ 3 เดือนนะในส่วนของการถอน อันนี้เนี่ยก็เหลือ อีก ประมาณ 4 ล้านกับ8แสนคะแนนก็จะได้ถอนนะครับ หรือว่าคิดเป็นเงินก็อีก 48 บาท ก็จะได้ 200 ก็จะได้ถอนไปอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ทำ quest พวกนี้แหละนะ เพื่อจะรับเงินให้มันเร็วขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ ในส่วนของหมุนเนี่ยผมไม่ค่อยได้เข้าหมุนเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีให้หมุนอยู่นะ ก็กดไป เดี๋ยวลองกด มันกดรีคานี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ หมุนวงล้อแล้วมันขึ้นไอ้ใหญ่ๆแบบนี้วะเนี่ย เดี๋ยวกดรับคะแนนในกล่องเนี่ย ไม่ได้ มันขึ้นเป็นใหญ่ๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้กดเข้าดูเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ การหาคะแนนนะครับ แล้วก็ทำ quest พวกนี้แหละ คะแนนเนี่ยวันหนึ่งได้100,000กว่าคะแนนแน่นอนนะครับ แล้วก็ทำ quest ให้มันครบแล้วก็ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ หรือว่าใครจะโหลดเกมมาเล่นนะ แต่ว่าผมไม่เห็นมันได้คะแนนเท่าไหร่ผมก็เลย ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ก็ทำ quest รายวันซะมากกว่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ